รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับมาแล้ว ป่าเรานี่ก็รกจังเลยเนาะ ให้กันนักพักก่อน อ้าวทำอะไรเนี่ย
กำลังดู สุภาพบุรุษสุดซอยอยู่ค่ะ
โอ้
แล้วก็คิดบัญชีค่ะ
โอ้หนูเพลงหายไปไหนแล้วนี่หนูเพลง
เพลงลำ เปิดพุ่งมาเลย
โอ้ยทำไมมา
คุณยายค่ะทำไมคุณแม่ชอบกินเบียร์จังคะ
โอ้ยไม่รู้สิถามแม่เขาหนู
คุณแม่บอกให้มาถามคุณยายค่ะ
อ้าว
อาจเป็นเพราะคงจะอยู่ใกล้กัน ย่อมมีฟันต้องกระทบกับลิ้น อาจมีคนบ้าบอมาเจอคนที่บ้าบิน ทั้งที่จริงในใจก็รู้กัน ว่าเมื่อใดช้ำจากที่ไหนมาแต่ว่าเรายังมีกันและกัน อาจไม่มีถ้อยคำพูดคำใดที่หวานหวานเพียงแค่เราสื่อสารทางหัวใจ ก็เรานั้นมันคู่กันไม่รักกันให้รักใครที่ไหน อยากให้ลองพักรบ จะพบรักที่อยู่ไม่ไกล ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ ที่ตรงนี้ยังคงมีรักถ้าเธอเหนื่อยนักให้มาพักใจจะคอยพันแผลจะคอยป้อนยาจะคอยรักษาอาการเจ็บให้ ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ
กลับหัว กลับด้าน ใกล้ไป ไม่รู้ว่า แม่เขาชอบกินเบียร์เพราะอะไร เดี๋ยวแม่จะไปถามนายกให้นะลูกนะอาไปขึ้นไปบนบ้านไปลูก อย่าให้ลูกเห็นว่ากินเบียร์นะแกนี่ อะไรก็ไม่รู้นี่ เดี๋ยวฉันไปร้านขอบคุณค่ะก่อนไปหานางดุกไปดูว่านางดุกมันเป็นยังไงบ้างแล้ว เดี๋ยวฉันกลับมาดูนะ
ซื้อ ครีมให้หน่อยค่ะคุณแม่
ใช้เหมือนอย่างคนใช้เลยเนาะ
ค่ะ
โอ๊ยซื้อของหน่อยสินางดุกซื้อเฟรชอะ อะไรเนี่ยหูฟังใหม่เหรอ
หูฟังเก่าค่ะ
อันนี้ก็เอามาขายเนาะเป็นยังไงล่ะร้านเรา จัดร้านใหม่สวยขึ้นกว่าเดิมเนาะ
ใช่ค่ะ คุณนายมีอะไรเหรอคะ
ไม่ฉันว่าฉันจะมาซื้อของอันไหนก่อนนะอันครีมนะมีครีมไหมร้านเรา
ไม่มีค่ะ มีแต่ ซันซิล
ซันซิล อันนี้อะไรฟันโอ้ยซื้อไปให้หนูเฟงจัก3 ซอง
หนูเพลงค่ะไม่ใช่หนูเพลง
พูดผิด เอาทั้งหมดเท่าไหร่
ทั้งหมด30,000 บาทค่ะ
30,000 บาทบ้านแกสีเท่านี้3 คู่ 5 บาท3 คู่ 5 บาทโดโซโคโดโมะนี่
คู่ละ10,000 บาทค่ะ
พี่บ้านางดุกแกอย่ามาพูดแบบนี้นะมันไม่ใช่ คู่ละ5 บาทอย่างนั้นจะเอาฟรีเนาะบาย
พี่นกเห็นแม่หนูไหม
ไม่เห็น
แม่หนูไปไหนหรอ
ไม่รู้
ขอเล่นที่นี่ได้ไหม
ได้ค่ะแต่อย่าดื้อทำของหล่นนะคะ
ค่ะ
พี่นุ เห็นอันลูกหนูไหม
อยู่นะวิ่งอยู่ข้างนอกนี่แหละ
อยู่ไหนหนูไม่เห็นเลย
เมื่อกี้ก็ยังวิ่งเล่นอยู่นี่
ไม่มีนะพี่ ตายแล้วคุณแม่ต้องด่าแน่นอนเลยว่าทำหนูเพลงหาย
เดี๋ยวพี่ช่วยตามหา ไม่ได้ อะไร
ไหนว่าจะช่วยหนูตามหาทำไมนอนแล้วล่ะ
แม่คะคุณแม่คะกลับมาแล้วค่ะ
หนูเพลงหนูไปไหนมาแม่ตามหาแทบแย่เลย
ไปวิ่งเล่นมาค่ะ
ให้แม่ตีแบบนี้นะ
ไอ้ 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 ไอ้
โอ๊ยเสียงอะไรเอะอะเฮ้ยหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะตีลูกทำไมเนี่ย เห็นไหมนิสัยไม่ดีเลย ลูกเขาไปทำอะไรผิด ลูกเขาไปทำอะไรผิดหยุดนะหยุดนางเพลงนางแพทหยุดเดี๋ยวนี้ลูกเขาไปทำอะไรให้แกทำไมแกต้องทำกับลูกแบบนี้
แม่เป็นแค่แม่ แม่ไม่ใช่แม่ของหนูเพลง หนูนี่เป็นแม่
เออฉันคงอยู่กวนประสาทแกอีกได้ไม่นานหรอก
กลับมาแล้วจ้า
อ้าวกลับมาแล้วเหรอพี่ด้า
จ้า
เป็นยังไงบ้างล่ะไปอยู่ประเทศเกาเหลา <laughs> เกาหลี
ก็ดี เราไปกินหมากระทุกันไหม
เฮ้ยไม่ใช่
หมากระทะ
ไม่ใช่
หมูกระทะ
ไม่ใช่
ถูกแล้ว ไหม
ไปสิ
แล้วคุณแม่ล่ะ
ไม่รู้อ่ะจะไปตายที่ไหนก็ไปเถอะ
ไม่ทำไมพูดแรงจังล่ะ
แล้วแต่
ไปเรียกคุณแม่หน่อยดิ
ไม่
ไปกันเลยไหม
ไปไป
ไปกันนี่
ไปไหนกันมา
ไปอุจจาระค่ะคุณแม่จะไปเฝ้าไหมคะ
ฉันนี่คงอยู่ในสายตาพวกแกน้อยไปเลยใช่ไหม
เอิ่ม
เรามีแครอท
อะไรมีแครอทอะไรมีแครอทอะไรมีแครอทมาฝากเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อุ้ยคุณแม่แก้มแดงเลยค่ะ กินแครอทมากเหรอคะ
แกอย่ามาพูดให้ฉันอย่างนี้นะ แกไปไหนมาสองคน
ก็เอาแครอทมาฝาก
โอ๊ย
เอิ่มไป
บอกฉันมาดีๆ
ไปเอิ่มทำงานมาค่ะ
หรอ
ค่ะ ไปเอิ่มเดินเล่นมาค่ะ
ขึ้นไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลยนะ อาบน้ำล้างดากนะล้างแต่ดากอันอื่นไม่ต้องล้างโอ๊ยล้างหมดนั่นแหละ
ปออาแกเหรอมาปะ
ไปได้แล้ว
ทำไมพูดแรงกับคุณแม่จัง
ก็คุณแม่เนี่ยสิพ่อพูดให้หนูก่อน
แพทแกก็อย่าไปโกรธให้คุณแม่เขาสิ
ก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะไปขอโทษคุณแม่ คุณแม่ค่ะหนูขอโทษค่ะ
แม่ไม่เคยโกรธลูกหรอกมีแต่ลูกนั่นแหละคิดไปเองน่ะ แม่ก็ให้อภัยลูกเสมอนั่นแหละ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร วันนี้เราไปกินเนื้อย่างกันอีกรอบไหม
เอิ่ม ไปก็ได้ค่ะ
เอออย่างนั้นไปเตรียมชุดใหญ่ไฟกระพริบกันเลยไปเร็ว เร็ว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 รีบไปแต่งชุด
ร่วมติชมบ้านนี้มีแต่หญิงได้ทางคอมเมนต์นะคะ
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาที รักเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน รักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้ เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาที รักเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน รักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป